สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ออก็มาลอยกระทงที่ อ่างผสมปูนนะคะ ที่อ่างปูน คือจุดมาตั้งนานแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะไหม้ไหม อันนี้คือ ใช้ เทียนจะหมดแล้วอะแล้วมันเหมือนจะไหม้ดอกไม้อะอุ้ยไหม้ดอกไม้เข้าไปแล้วทุกคน อุ้ยมันซูมไม่ได้อะ อุ้ยนี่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 ไหม้ดอกไม้แล้วเห็นไหม เห็นไหมไหม้ดอกไม้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไหม้ดอกไม้ ลงไป เราก็ คือ มันจะเหลือเทียนอยู่หน่อยๆเดี๋ยวมันก็ติดไปเองนะคะแต่ดอกไม้ไหม้ไปละเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ดอกไม้ไหม้ไปแล้วนะคะแล้วก็เหลือเทียนตรงกลางเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆค่อยๆละลายลงมาเองนะคะ แม่ออ
ของหนูไม่เป็นอะไรนะทุกคนดูสิ
คือ <laughs> ของหนูไม่เป็นอะไร แม่ออลอยกระทงที่อ่างผสมปูนค่ะแม่ออขี้เกียจออกไปข้างนอก จะลอยที่ไหนเราก็ขอขมาพระแม่คงคาได้เหมือนกันเนาะก็เลยอ่ะโอเคลอยมันตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้วเพราะออกไปข้างนอกคือคนพลุกพล่านมากไม่อยากออกไปวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะทุกคนวันเพ็ญเดือน12ปี63นะคะ
ทุกคนอย่าสงสัย
คือ ฝนตกฟ้ามืดนะคะ คือมองไม่เห็นความสวยงามของพระจันทร์วันเพ็ญเลยทุกคน
แม่ดูตรงนี้แม่มาดูตรงนี้สิ
ตรงไหนคะลูก
ตรงเนี้ย
ไหน
ตรงเนี้ยแม่มาดูตรงนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว คือลูกให้ดูตรงดอกไม้ที่มันร่วงลงมา
มัน
โอเค คือปีนี้เรามองไม่เห็นพระจันทร์วันเพ็ญเลยทุกคน เราก็เลยไม่อยากออกไปไหนอะ
วงเดือน
ฝนตกด้วยแฉะมากก็เลยอยู่บ้านนะคะแม่ออ้อยู่บ้าน
โอ
แม่ออ ลอยมันตรงนี้แหละอ่างปูนนี่แหละ
มันจะไหม้ไหมน่ะ
<laughs> ลอยกับลูกสาวค่ะทุกคน คลิปนี้ไม่ยืดเยอะค่ะทุกคนค่ะ
อันนั้นของพี่อัน
ถ้าทุกคนอยากจะเอาไปทำหรือว่าเลียนแบบในการ
นั้นของพี่
ลอยกระทงเหมือนแม่ออก็ได้นะคะ
มั่ว
แม่ออแค่มาแชร์ว่าแม่อ อ่างผสมปูนเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยแหละ คือลอยมันตรงนี้แหละดีแหละ ไม่ต้องไปไหน ลูกก็ตัวเล็กไม่อยากพาไปถ้าไปปุ๊บเนี่ยคนเยอะนู่นนี่นั่นเดี๋ยว เผื่อโดนสะโพกเขากระแทกเข้าเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็เผื่อร่วงลงน้ำไปแล้วจะวุ่นวายไปอีก ก็คือเราป้องกันทุกอย่างก็คือเราก็เลยลอยอยู่ที่บ้านนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นรูมาตอยเราเป็นรูมาตอยเราเดินเยอะไม่ได้
ทุกคนไปแล้วนะ
เราเดินเยอะเราปวดขาเราเดินเยอะเราก็จะปวดมาก
ทุกคนค่ะ แป๊บนึง
แล้วทีนี้ แบบว่า ก็ต้องมากินยารักษากันวุ่นวายอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปไกลค่ะ
ทุกคน
ผู้คนที่เป็นรูมาตอยนะคะ คือพยายามอย่าเดินเยอะมันจะปวดเท้าพยายามอย่าเดินแบบ มาราธอนอะเพราะมันก็จะปวดมาก มันจะต้องมากินยากินนู่นนี่นั่น ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทุกคนนะคะเป็นห่วงทุกคนนะคะที่เป็นหรือไม่เป็นโรครูมาตอยก็แล้วแต่ ลูกสาวจะพูดอะไรไม่รู้คุณแม่ขาคุณแม่ขานั่นแหละว่าอะไรคะลูก
หนูขอไปก่อนได้ไหมคะ หนูยุงกัดปวดค่ะ
โอเคค่ะโอ้ยถ้าจะบอกว่ามันก็บอกก็ได้ แม่ก็ไปเลย ดับไปหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ก็อยู่ในนี้แหละ ปล่อยเขา เดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ